การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น มันไม่มีข้อสอบข้อเขียน หรือข้อกากบาทให้เราทำ ว่าถ้าผ่านเท่านี้เท่านั้น ได้คะแนนเท่านี้เท่านั้น แปลว่าเราผ่านญาณขั้นต่างๆแล้ว มันไม่มีแบบนี้ มันจึงไม่ได้ดั่งใจเรา เราต้องการการยืนยัน ว่าเราใกล้แล้ว อีกนิดเดียว หรืออีกกี่ขั้นก็ว่ากันไป เราอยากรู้เป้าหมายว่ามันจะอีกกี่ปี เราจะได้รอคอยถูก นี่แหละมันเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้ง กับการปฏิบัติธรรมที่สุดท้ายแล้วมันจะต้องไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือความสมหวัง ไม่เหลือว่าเราได้อะไร นี่แหละมันจึงทำให้บางคน เรียกได้ว่าหลายคนเลยทีเดียว ก็ติดอยู่กับสภาพธรรมตรงนี้ ก็ต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่อยๆ อย่างน้อยเราจะได้กำลังใจ กำลังใจในที่นี้ ท่านไม่ยืนยันยันให้เรารอ แต่ท่านก็จะ บอกให้เราไปปฏิบัติต่อถ้าท่านบอกให้เราไปปฏิบัติต่อ ก็แปลว่าสิ่งที่เราทำอยู่ มันกำลังดำเนินไปสู่วิถีทางที่มันถูกอยู่ แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเราก็ พยายามดูที่จิตใจเราเอาก็แล้วกัน ถ้าญาณปัญญาหรือปัญญาในระดับปกติมันเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เรามีสภาพความเป็นอยู่ มีสภาพชีวิต โดยเฉพาะเรื่องจิตใจที่ดีขึ้นนั่นเอง มันจะปล่อยวางได้ มันจะคิดได้คิดแล้วมันก็ทำได้ด้วย เช่นความโกรธไม่ดีเป็นโทษ มันก็จะพยายาม ละเว้นความโกรธ หรือพยายามละความโกรธ นานแค่ไหนที่ความโกรธมันยังตั้งอยู่ ก็ยังคงพยายามต่อไป จนเอาชนะ ตัวเองที่จะดูความโกรธ และไม่ทำตามความโกรธที่ผลักดันเราให้ทำพฤติกรรมต่างๆได้แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นนี่คือกำลังใจที่เราสามารถจับต้องได้สำหรับการปฏิบัติธรรม
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ